สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม อยู่กับผมมอสจากช่องมอสประชาปาชมเขานะครับ ก็วันนี้เรารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ใช่ครับผมก็อ่ามีผมนะทุกคนแล้วก็จินดา
ครับผม
ครับผม
นี่เลย
สวัสดีครับ
มืดหน่อยนะทุกคนมันอาจจะมืดหน่อยแล้วก็เพื่อนที
<laughs> สวัสดีครับผม <laughs> น้องทีขอทีเดียวนะครับ <laughs>
<chuckles> ครับผม
ก็วันนี้เราก็จะมานอนห้าง
ตกใจเปล่าไม่รู้
ใช่
ของ
พี่เชน
ประเทศใช่ไหม
ของ
เอ่ออาจารย์เชนครับผม
พี่เชน
อาจารย์เชน
ก็วันนี้เราอยู่บนยอดเขาเลยนะทุกคน
ครับผม
ยอดเขาพดูแผนกล้องไปหาพระจันทร์ดูดิ นั่นแน่ดวงเบลเลอร์เลยเราอยู่ยอดเขาเห็นวิวหลักล้านแน่นอนตอนเช้า
ใช่ครับผม
ใช่
โอเค จุดประสงค์เรามาเนี่ยคือเราจะมาดูวิวหลักล้านนะครับผม
ครับผม
ครับผม ก็เราเดินทางมาตั้งแต่บ่าย
บ่าย
บ่าย
สาม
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 ใช่ครับผมแล้วก็
โทรศัพท์จินดาตกหายแล้วว่างทางต้องกลับย้อนกลับไปหาอีก
ใช่ มันเลยมืดนะทุกคน
ใช่ครับผม
มืดหนักเลย แต่ว่าเราก็จะไปแก้ตัวในตอนเช้านะครับผม
ครับผมก็
ครับ
ตอนเช้านี้ได้ดูวิวหลักล้านแน่นอน
ครับผม
ก็โอเคครับเดี๋ยวเราก่อนที่จะเข้ามาใครที่เข้ามารับชมคลิปผมเป็นคลิปแรกก็
ครับ
ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้เราทั้งสี่คนด้วยนะครับผม
ครับผมครับ
ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันเลยครับ
เดินทางต่อไป ไป
เดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อเลยนะครับผม
ดำปีเลย
ช่วงเช้าเนี่ยวิวนี่จะสวยมากเลยนะ วิววิวหลักล้านเลยนะครับผม
ใช่วิวหลักล้านครับผม
ครับผม ดีกว่าเลย
นี่ให้น้องมอสนำนะพี่ใหญ่
ครับผม
ไอพี่ใหญ่พี่ต้นจักผม
ใกล้ถึงใช่ป่ะผมเห็นลางๆอยู่ไกลๆเห็น
ใช่ใช่
นู่นเลยบนยอดเขาเลยแต่ยอดเขาคือยอดเขาจริงๆนะทุกคน
โอ้โหพระจันทร์คือ สว่างมากน้องมด
เขา
ใช่นะ
นี่คือแบบ
อู้สวยมากวิวหลักล้านแน่นอนนะ
ใช่
ไอ้กูเดินในมือกระปะเฮ้ย
ตัวอะไรกระโดดดังชึบเลยวะ
สัตว์ป่า
มีเก้งมีกวางไหม
มีมี
ในป่าใหญ่น่าจะมีนะ
มีแน่นอน
มีเก้งกวางอะไร
ป่าเต็งรังเราเนี่ยมีเก้งมีกวางโดยเฉพาะมดสีดำที่มากินอาหารเนี่ย
อืม
ดูนะโหพระจันทร์สวยมากเลย
โอ้โห
โหพระจันทร์สวยมาก
สวยมาก คือนึกว่าแสงไฟนะคือส่องส่อง
อืมเหมือนดวงไฟนะ นี่ก็เป็นเหมือนกาฝากของ
ไล่ปลีน่ากินนะ
นะ
น่ะ
สวยมากเลยนะ
อ๋อกาฟ้าสวยนะ
ไม่กาฝากใช่ไหม
ใช่
กาฝากต้นทรายเหรอ
เนี่ยไอ้ต้นนี้มันโดนไฟเผาตายใช่ไหม
อืม
เดี๋ยว
อืม
นี่คือต้น
บังหมด
เหมือนเหมือนขนุนเลยวะดูเหมือนขนุนไหม
กาฝาก ทรายใช่ไหม ต้นเอ้ยต้นโพสิ
โพเหรอ
ใช่ใช่เหมือนโพเลยนะ
เรื่องมาข้างล่างนี่ก็จะเป็น
โพนะโอเคแต่ไม่รู้ว่าโพอะไรนะ
เอ้ยโพหรือว่าต้นไทร
โพเลยหรือว่าใส่ใส่เลย
หมู่บ้าน
ทรายทรายทราย
ใส่ใส่
ไอเกนนุกไก่เขา
ใกล้อยู่ตรงใจสวยมาก
ทรายนะ
นุกไก่อะไร
เราอยู่บนยอดเขา
นี่โหพระจันทร์แบบอย่างสวยอะ
นี่นะ
วิวหลักล้านผมบอกแล้วนี่อยู่บนยอดเขาของแท้โอ้โหสวยมาก
ค่าตอนมื้อนี้แสนแล้วนะ ตอนเช้านี้น่าจะล้าน
โอ้ insert ให้นานๆเลยเนี่ยดูดิโหพระจันทร์แบบอย่างน่ากลัวเลย
แค่ก่อนใช่ แล้วก็เดี๋ยวคลิกเลยเล่นในกระเป๋าเนี่ยดูสุดเลย
อืมตรงนั้นแหละ
ถึงห้างยัง
เดินเนาะชิมอ่ะ
ถึงห้างแล้วนะ
ไม่มีตัวอะไร
คุตะเหล่า
ก็มัน
ไม่ได้แม่
เรามาถึงแล้วนะเอาไงเรา
ไปเดี๋ยวเรา
ด้านล่างนี่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะเป็นหมู่บ้านนะเราขึ้นมายอดเขาเลยนะ
ยอดเขาใช่ครับ
นี่ไฟอยู่ฝั่งนี้นะทุกคน
นี่ห้างของเราครับ
นี่ก็จะเป็นห้างที่นะ
นี่ถึงห้างแล้วนะ
สวยไหม สูงนะเนี่ย
สูงครับแต่ว่าอาจจะพอๆกับที่ห้างของเพื่อนทีป่ะ
อันนี้น่าจะสูงกว่า
ใช่เหรอ
น่าจะสูงกว่าหน่อยใช่ไหม
สูงกว่า นี่ทางขึ้นนะฮะนี่ก็คือทางขึ้น
ก็ผมกลัวมาก
ดูดิ
ทั้งคืน
เออเป็นแบบเป็นเออเป็นสามเหลี่ยมเลยนะอาจารย์เชิญมาทำให้แบบสุดยอด
เสียวมาก
โอเคเดี๋ยวเราก็จะปีนขึ้นไปนะ
โอเค
พร้อมยัง
พร้อม
ไป
ครับผม
พร้อมนะ
ครับผม
พร้อมนะจินดา
พร้อมครับ
let's go
ไปทุกคนเราปีนขึ้นมา ชิคละใช่ไหม
อืม
ผมมาพาชุบประชุมกันนะ
ก็นี่เลยนะครับผม เราก็ได้ขึ้นมายันยังห้างแล้วนะครับผม
ห้างนะครับผม
ถ้าตกนี้ก็มีจุกนะ
เออหล่อมากเลยค่ะ
ก็ อาจจะดำหน่อยทุกคนแต่ว่ามันมีประสิทธิภาพทุกคน
อืม ครับผม ดำดีสีไม่ตกนะฮะ
ถึงจะดำแต่ว่า
แต่ก็มีหัวใจนะคะ
แต่ก็มีหัวใจทุกคน
ครับ
ก็เราขึ้นมานี่ก็ต้องระแวงกันมากเลยนะ ไม่รู้ว่าห้างมันจะ
เราจะกระตกกระแตกเหมือนที่ห้างผมไม่ได้นะ
ใช่
ใช่นะ
ห้างผมมันแค่เอ็นเฉย
แต่อันนี้นี้
เฮ้ยก็
ล่วงนะ
ถ้าเฮ้ยก็ถ้าแบบถ้าเราตกใจก็ต้องแบบ ค่อยๆขยับนะทุกคนค่อยๆขยับ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันตัวอะไรอ่ะ
ถ้า ถ้ามันมีอะไรขึ้นมาจริงอะเราต้องค่อยๆขยับแล้วเราจะแบบกระตกกระตากไม่ได้นะ
ใช่นะ
เพราะว่าห้างมัน
มึงเอากูแบบนี้
เออเออ
มันไม่ค่อยแข็งแรง
เฮ้ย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 
เดี๋ยวเราก็จะ
เออไม่รู้ว่านั่งไปแล้วนะตอนเนี้ย
เดี๋ยวเราก็จะ
ไปมึงพูดกับต้นไม้เหรอ
เฮ้ย
ใช่ใช่
เออ
เอ้ยเสียวมากเลย
เราต้องแบบขยับแบบ
เอ้ยจะพลุ
นิดๆนะ
ไทยเลย
มาทันละ
อยู่
ทันละ
ประเทศจะเมื่ออยู่เกย์อยู่ไทย
จะมาถ่ายมันเลย
อยู่ไทยเลยเยอะ
ก็ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตปลุกปลุกผูกไปเองก่อนนะครับผม
อยู่พูดไป
อ่า
ก็ระแวงไปหมดแล้วนะ
ที่ชาหนา
แดงแดงแดง ก็นี่นะครับผมก็ เราก็ผูกเปลกันเสร็จแล้วนะครับผม
ใช่แล้ว
นี่นะ แล้วผมก็จะ แคมหน่อยนะครับผม
จัดไป
<laughs>
แคบไปแคบก็ก็อยู่ตรงใต้ตีนผม <laughs> ก็ลองอินเสิร์ตให้พี่ๆดูดิพระจันทร์สวยไม่สวยลองอินเสิร์ตดูดิ
ใช่ครับผม ครับผมเดี๋ยวผมจะให้พี่ๆได้ดูนะ
แต่พระจันทร์สวยจริงนะ สวยมาก
แค่มองตาเปล่านี่คือแบบ
สวยอ่ะคือสวยคือถ้ามีแฟนมาเออดินเนอร์ด้วยเนี่ยน่าจะโรแมนติกน่าดูเลย
สวยมากเลยนะ อืมหวานเจี๊ยบ
ก็น้องมอสก็น่าจะพาแฟนมานะ ก็มาโรแมนติกบนห้างหน่อย
<laughs>
ก็พระจันทร์สวยก็บรรยากาศได้นะครับบรรยากาศได้แบบว่าแสดงความรักนะครับถ้าใครมีคู่ก็บนห้างเนี่ย
ครับผมก็
โอเค ตอนนี้น้องมอสหิวข้าวยัง
ก็ผมก็เริ่มหิวนะ ไม่เริ่มหรอกนะ
หิวนะ
ผมหิวแล้วนะครับผม
หิวเลย <laughs> ก็
เพราะเราก็เดินทางมาไกลเลยนะ
เพื่อนตั๊กแล้วก็เพื่อนจินดาเนี่ยตอนเนี้ย่
ใช
เราอยู่กันคนละมุมเลยเป็นสามเหลี่ยม
ใช่นะนี่นะ
มัน
สามเหลี่ยม
ต้องผูกงี้นะเพราะว่าห้างมันเล็กอะแล้วก็เราเองก็ไม่ค่อยกล้านั่งบนนี่นานๆ
ใช่ใช่ มัน ใช่
สักเท่าไหร่เพราะว่าเรามากันเยอะนะ
มากันเยอะโดย
ใช่นะ
กลัว
เฉพาะตั๊กเนี่ยหนักสามร้อยกิโลเลย
ไม่ใช่ กลัวว่าห้างเนี่ยมันจะรับน้ำหนักเราไม่ไหวอะทุกคน
แล้วก็ สามสามร้อยกิโลก็ผ่าผ่าตัดปอดไปหนึ่งกิโลนะฮะ
หายไปหนึ่งกิโลให้หายไปนี่ร้อยร้อยกิโล
ใช่ เออ ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเมียตัดทิ้งอีกก็หายไปอีกสองกิโล
<laughs>
<chuckles> หยอกหยอกหยอกกันนะครับผม
ก็นี่เลยนะครับ
ครับแล้วก็
ครับผม
ครับอย่า
มีข้าวกล่องด้วยนะ
มีข้าวกล่องที่ พี เอฟ ซี ส่งมาให้ด้วยนะครับผมก็
ใช่
เขาเอามาทำบุญเนื่องจากวันเกิดเขานะครับผม
วันเกิดใช่ครับก็
ใช่ครับผม
ผมก็ต้องขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ
ใช่
ที่อ่าส่งข้าวกล่องมาให้ทำข้าวกล่องมาให้ในเนื่องจากวันเกิดก็ขอให้พี่เนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ใช่
ครับผม
ครับ
ผมแล้วก็รวยๆเฮงๆนะครับผม
ครับผม
ครับ
ครับ
สาธุครับผม
ครับ ก็สำหรับผมก็คำอวยพรก็ Happy Birthday นะครับ เอช บี ดี ก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ผมก็ได้กินไปแล้ว ก่อนจะเข้ามา ก่อนจะเข้ามาในป่าเนี่ยผมกินไปแล้วกล่องหนึ่ง
ครับผม
อร่อยมาก
อร่อยมากครับผม
เครื่องแกงนี่แบบถึงสุดๆ
ครับ
กินไปก็ตีป้อมไปนะ <chuckles> อร่อยนะครับ
<chuckles>
โอเค ก็ขอให้ร่างกายแข็งแรง สุขภาพแข็งแรง มีความสุขนะครับผม คิดอะไรก็คิดบวกนะครับ ก็เจออะไรอุปสรรคอะไรก็ขอให้ผ่านไปได้นะครับผมก็สุขสันต์วันเกิดครับผม
ครับ
ครับผม ก็นี่เราก็เริ่มหิวกันแล้วนะครับผม ก็โอเคครับเดี๋ยวเราก็ขออนุญาตรับประทาน
ข้าว
อาหารข้าวกันก่อนนะครับผม
ครับ
นี่เลยนะครับผม ก็เราก็ไม่ตั้งกล้องถ่ายให้พี่ๆดูนะครับผม เพราะเราก็หิวกันมากเลยนะ
อ่า แม่นแล้วครับ อา
นี่นะครับผมแซ่บ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีนะครับผม
ครับ ก็อยู่บนนี้เนี่ย ก็มีสัญญาณอ่อนๆนะ
ใช่ครับผม
ก็หิวอะเนี่ย ไม่พูดไม่จาเลยนะตั๊ก
หิวมากคน
หิวจริงๆนะ หิวหิวแบบ
หิว
หิวแบบว่า เออ จะกินเนื้อกันเองอะนะ
<laughs> แต่ละคนนี้หิวแบบไม่พูดไม่จากันเลยนะครับผม
ใช่ครับ ตอนกับข้าว กับข้าวที่พี่ๆ เอฟ ซี ส่งมาให้อะ
อร่อยมากนะ
โชคดีที่เขาส่งมาให้ เราก็เลยไม่ต้องทำกับข้าว ก็เอามาในครอบกินในป่า อร่อยมาก
ใช่ครับผม ผมก็กินหมดแล้วนะครับผมหนึ่งจานนะ
อืม กล่องครับ
หนึ่งกล่องใช่ครับผม
อืม
อืม แต่จริงๆกินหมดไปสองสามกล่องแล้วนะอยู่ที่บ้าน
ใช่ครับผมอร่อย
ใช่
ผมกินหมดไปแล้วกล่องหนึ่งนี่กล่องที่สอง
มากเลยนะ
อืม
ทำนะ
โอเค
ก็อันนี้เราก็ได้ซื้อมา แต่อันนี้ พี เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับผม แบกก่อ
เบบา
แย่มากๆครับตอนนี้
ครับแบแบกิวครับผม
ไม่สนใจใครนะ
คนนี้ลูกสาวแบกิวนะครับ
<chuckles> ใช่ครับผม
กินทุกอย่าง
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
น้องมอนนี่กินเสร็จใช่ไหม
ใช่ครับผม
อืม
น้องมอนนี่กินก่อนคนแรกเลยนะ
ผมก็ ใช่ครับผมผมหิวมากเลยนะเพราะเราเดินทางกันไกลมาก
ครับ ไก่เดินตั้งแต่บ่ายสามแล้วนะ
ใช่ครับผมก็โทรศัพท์พี่จิตาก็ตกด้วยก็
ดึก ตอนนี้ดึก เออ
ใช่
เหนื่อยอีกแรงหนึ่งเลย
ครับผมอืม
เกือบพัง ถ้าพังนี่จินดาต้องไปถอย เออ เครื่องใหม่ <chuckles>
อื มไม่ไหวเออ
ก็โอเคครับเดี๋ยวเราก็ถ้ากินข้าวกันเสร็จอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้พี่ๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม
ครับผม
เป็นไรครับพี่จี
เปล่าครับ
ก็ตอนนี้เราก็ได้กินข้าวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
ใช่จ้ะ จะส่องตาผมทำเพื่ออะไรคะ
ผมเปิดแฝะค่ะ
ก็เสียใจมากๆเลยกะอีกี้แค่ไหน
ไม่ได้บ้าขอ
เดี๋ยวตกห้างพะเยา
ก็เราก็กินข้าวกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ยังมีข้าวเหลือนะเผื่อคืนนี้เราหิวเราจะได้กินกันนะครับผม
ครับหิวแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ใช่ครับผมก็ พี่ตาก็นอนเล่นโทรศัพท์อยู่นะครับพี่จินดานะครับผม
ถ้าถ้าเดินบอกบอกบอกพี่เขาดีว่า ยอดเขาเนี่ยมันมีคลื่นความถี่ของสัญญาณอยู่นะ แต่ว่าก็ไม่ได้แรงมากเท่าไหร่
ใช่ไหม
ไม่เหมือนในตัวหมู่บ้านไม่เหมือนในในตัวอำเภอในตัวเมือง
อืม
มันมันมีอยู่นะ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อืม
ปวดฉี่มากเลย
ก็
ถ่ายพี่ตอนฉี่กันดิ
<laughs> ก็ผมนอนข้างล่างนี้คือแบบอึดอัดนะ ผมจะ
โดนผมทับแบน
<laughs> ผมจะออกมายืดเส้นยืดสายก่อนนะแล้วก็ผมก็จะขออนุญาตเข้านอนนะครับผม
อืม เข้านอนเลย
ใช่ครับผมเพราะอันนี้ก็ คือได้เยี่ยแล้ว
เออ สามสี่ทุ่มแล้วสี่ทุ่มกว่า
อ๋อ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มกว่านะครับผมก็
เออถ่ายเสร็จยังเดี๋ยวผมปวดฉี่มากเลย
ครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะให้พี่พี่ที่
กินได้ เนิร์ดเนิร์ดเนิร์ดถ่าย
ได้เป็นไร
แล้วผมก็ขออนุญาต
นู่นไปรอตรงเปกูนู่นก็ได้
ได้ได้ได้
เพราะมันต้องฉี่พอดี
ผมก็ขออนุญาต
โอเคโอเค
นอนเล่นนั่งเล่นก่อนนะครับผม ก็ถ้ามีอะไรผิดปกติเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้พี่ๆดู
พี่ขอพี่ฉี่แป๊บนึงนะ
ผม
นะครับผม
เฮ้ย อะไรอยู่ใต้ห้างวะ
ดูดิ เมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่
เฮ้ย
มันเดินอยู่ใต้ห้าง
นะ
ลองดูลองดู ช่วยถ่ายดิ
เฮ้ยมันวิ่งไปนู่นมันวิ่งไปนู่นเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ขึ้นต้นไม้ขึ้นต้นไม้ขึ้นต้นไม้
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอะอะไรอะ
เฮ้ย
ไปแล้ว
มันวิ่งไวมากเลย เฮ้ยระวังระวังห้างพังเดินเบาๆเดินเบาๆ
เฮ้ยครับครับครับ
ห้างพังห้างพังเบาๆเบาๆ
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันวิ่งไววะ
ทุกคนได้ยินเสียงวะ
ใจเย็นดิเฮ
เฮ้ย้นะ
ยฮะ
เฮ้ย ตัวอะไรอะ
โคตรไวเลย เฮ้ย
เฮ้ยระวัง
อุ้ย
ระวังนะ
บอสบอสใจเย็นๆ
บอกบอกว่าโอ้ยเดินแรงยังไงตรงห้างพัง
วางวะ เสียงเสียงอะไรก็รู้นะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยระวังห้างพังเฮ้ยเบาๆ
เออ
โอ้ยเบาๆเบาๆเบาๆ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โทษเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเสียงใครเดินอะ
ห้างจะโอ้โอ้ไวมากเอ้ย
เฮ้ ยเฮ้ยนั่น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 
เฮ้ยแสงอะไรวะเจอไหมเมื่อกี้เนี่ยแวบหนึ่ง
เจอเจอเจอ
นั่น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 แสงอะไรวะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ย อุ้ยแสงอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
นิ่ง
เฮ้ย ตัวมันไววะ
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไร
เออกูไม่เห็นนะมึง
เฮ้ยนะ
เออ
ทุกคนตอนนี้เราได้ยินเสียง
เ
เออนั่น
เฮ้ยนั่นนั่น
ออ
นั่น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 
เฮ้ย
กู
มันวิ่งไปแล้ว
เฮ้ยตัวอะไร
เหมือนที่ผมมากับอาจารย์เชนวันนั้นเนี่ยแบบนี้เลยนะ
นะ
เสียงมันชัดมากทุกคนเสียงมันเดินบนห้าง
แล้วก็คือแบบวิ่งไวมากเลยอะ
ใช่นะ
เฮ้ย
เออเออ
เฮ้ย
ไปห้างไปห้าง
เฮ้ย มันไวจังวะ เสือสมิงใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม
ทุกมันเดินทั่วห้างเลยตอนเนี้ย
ไวจัดเลย
คือกล้องเราจับ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันเฮ้
นั่นนั่นนั่น เจอมาเจอมาเจอมาเจอ
เฮ้ยนั่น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 
นั่นนั่น
เฮ้ย
อุ้ย ไวจัง กู
วิ่งไวมากนะ
ตอนนี้กูกลัวมากเลยเนี่ยถ้ามันขึ้นมาบนห้างได้นั่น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 
นั่นนั่นแสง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 เจอเจอแสงมา เฮ้ย
ยี่ ขนลุกไปหมด เดินมาเบาเดี๋ยวห้างถล่มเบาเบาเบา เฮ้ย
ผมได้ยินเสียงมาจากข้างล่างนะเมื่อกี้มันไปไปมาอยู่ใต้ห้างอะ
มัน มันไวมากเลยเนี่ย
แต่ว่ามีแสงอะไรไม่รู้นะ
นั่นแหละ
เฮ้ยนั่นน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรไม่รู้ที่ผมเจออยู่นะ
ไวมากเลยเนี่ย มัน
คือกล้องจับไม่ทันนะไวมากเลย
เออ ใช่ตอนนี้มันอยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวเราหาดูว่า
ตอนนี้มันอยู่ไหน
เสียงมันเงียบไปแล้ว
ตอนนี้มันอยู่ไหนมันวิ่งรอบห้างเราเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยระวังระวัง
เดินมาเบาดิห้างถล่ม
เสียงมันจากข้างล่างอะไอ้ฝั่งนู้นอะข้างล่างอะเจอทุกคนเจอปะ
เออ เจอเจอเจอกูเจอแต่ไม่รู้ในกล้องจะจับทันเปล่า
กล้องน่าจับไม่ทันนะไวมาก
ตัวมัน ตัวดำๆนะ
เออ โคตรไวโคตรอันตราย
อยู่ใต้ห้างเหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนนั่นนั่นนั่น
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น อี ระวังห้างถล่มนะมึงเบาเบาเบา
เฮ้ยเจ๊แทง
เอ้ยอะไร
นั่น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 
ไม่ใช่มันแรงมันแรง
แรง
วิ่งเสียงดังมากนะ
ทุกคนเสียงเท้าชัดเจนมากนะทุกคน
วิ่งไวด้วย วิ่งไวด้วย
นั่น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 ได้ยินเสียงปะ
ได้ยินได้ยินได้ยินเสียงจะกระทืบทำไมอะเท้าจะตกเลยนะ
ใจเย็นๆมอสไอ้ยจินดา
เบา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  เดี๋ยวห้างจะถล่ม
เดี๋ยวผมสติลุยกันนะ
มึงนี่แหละน้องมอสมึงอะสะหลุดแล้วเนี่ย
ขอได้ครับ
ทุกคนเสียงมันเงียบไปนะ
ตอนนี้มันเงียบไปแล้วเนี่ย เสียงห้างเนี่ย
เสียงห้าเสียงห้า
เสียงห้างเนี่ยนาฬิกาปลุกผมดัง
ตกใจห้างเฮ้ย
นั่นนั่นนั่นอะไร
เฮ้ย นาฬิกาปลุกผมดังเฉยเลย
เฮ้ย
เฮ้ย มันอยู่ใต้ห้างเนี่ย
เฮ้ยอยู่ใต้ห้างเหรอ มันเดินทั่วห้างเลยอะผมได้ยินเสียงใต้ห้างก็ได้ยินนะ
ใช่ผมวิ่งทั่วห้างเลยนะ
มัน มันวิ่งไวจังวะ
ผมไม่รู้ว่ามันมีกี่ตัวเฮ้ยได้
เฮ้ย
เฮ้ย
ระวังนะ
เฮ้ย
คือกล้องจับภาพเอ้ย
เฮ้ยนั่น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  เกือบตกเกือบตกพวกเราเกือบตก
โอ้มันไวมากเลย
มันเงียบไปอีกแล้วมันเงียบไปอีกแล้ว เงียบไปอีกแล้ว มันไปไหนวะ มันไปไหนเฮ้ย
เอ้ยมันมีเสียงนะมันมีเสียง
มันยองยองเอ้ย
เฮ้ย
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 ระวังระวัง
เฮ้ยปีนขึ้นต้นไม้ ไวจัด โห มันลิงลมหรือว่าตัวอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ใต้ห้างเฮ้ย
โอ้
ระวังตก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 
ระวัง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 
ตอนนี้สติผมหลุดเลยนะ
หลุดเลยเนี่ย
ตอนนี้
เดี๋ยวนะ
มันไวมากเลย
ผมไม่รู้ว่ามันมีกี่ตัวนะตอนนี้
ใช่ใช่
เสียงตุ๊กแกก็ร้องด้วย
โอ้โหตุ๊กแกก็มาทุกคน
คือกล้องจับไม่ทันจริงๆนะทุกคนแต่เสียงฝีเท้านี่ชัดมาก
ไวจัด ใช่
ใช่นะ
ตัวอะไรกันแน่
เราวิ่งไวมากเลยนะ
ระวังระวังระวังตกระวังตกระวัง
เออใจเย็นใจเย็น
เพื่อนตักระวังนะเว้ย
เออ
ทำไมมันไววะ คืนนี้เราจะนอนได้ไหมเนี่ย
ได้ยินเสียงมันแบบว่า
บอกแล้วเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยผมจะตกห้างโอ้โห
เฮ้ยใจเย็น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 
เออ โอ้โหทุกคนใจหาย เกือบตกห้าง
เฮ้ย เพื่อนดักมาบอกเอ้ยใจเย็นใจเย็นเราลองฟังเสียงมันก่อนแป๊บนึงมันอยู่ไหนวะตอนนี้เฮ้ย เฮ้ยเฮ
เฮ้ยนั่นนั่น้นั่นนั่น
ย เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่รู้
โอ้ ไวจัด
เกือบตกห้าง
มันลงข้างล่างทุกคนมันวิ่งไปวิ่งกลับอะ
โคตรไวเลย
คือตัวอะไรกันแน่นะ
นั่นนั่น เมื่อกี้ผมเจออยู่แถวนั้นนะ
ทำไมมันไวจังนะ
คือไม่รู้ว่ากล้องจะจับทันหรือเปล่าแต่ผมผมมั่นใจว่าเสียงนะทุกคนได้ยินแน่นอน
ใช่
ใช่ใช่
มี
โอ้
โอ้โห
ตอนนี้สติผมหลุดแล้วนะตอนนี้
ใช่
ต้องอยู่ใกล้ พี่ๆไว้
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมาอีกแล้ว
ระวังระวังระวังห้างระวังห้างมันไม่ค่อยค่อยแข็งแรงระวัง
ลองเราขอดูขอดูไปไป ลองดูลองดูดูใต้ห้างก่อนเผื่อมันอยู่แอบอยู่ใต้ห้างเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ตอนนี้เราต้องตั้งสติมากๆเลยนะตอนนี้
อยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เออ ลองหาหายก่อน
อยู่ไหน อยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ระวังนะ
โอ้โหมันวิ่งรอบห้างขนาดนี้นี่มันจะปีนขึ้นมาบนห้างเราไหมวะ
คือตัวอะไรกันแน่เนี่ย
ตั้งสตินะ
ตอนนี้พวกเรานี่ตัวสั่นขนลุกไปหมดเลยนะ
โอ้ยทุกคนตอนนี้ แขนขาผม ชาหมดแล้วเนี่ย
ระวังนะระวังตกห้างห้างขย่มขนาดนี้นี่จะร่วงไหมเนี่ย โอ้
คนเสียงมันไม่ได้มีแค่แบบจุดเดียวนะคือมันหลายจุดมากเลยนะ
ใช่ รอบห้างเลยอ่ะ
อืม
ใช่
ก็คือวิ่งไวมาก
ใช่ ระวังนะระวังนะ ระวังตกห้างนะ
สัตว์ป่ากันไม่น่าจะวิ่งไวขนาดนี้นะ
ไม่น่าใช่ผมว่า
ไวเกินอ่ะ
อืมไวเกิน
ใช่นะ
ไวจัด นี่มันคืนเดือนสว่างสว่างจัดเลย
มามาเดี๋ยวเรา เราลองดูเงียบเราลองลองเงียบเงียบ
ฟัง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 
เงียบเงียบ
ระวังนะเดินเบาด้วยระวังห้างถล่ม
ผมอยากฟังเสียงชัด
เฮ้ยเฮ้ย มาอีกแล้ววะอยู่ไหนวะ เฮ้ยเดินเบาๆด้วยระวังตก
ๆผมได้ยินเสียงอยู่แถวๆนี้เสียงมันมาจากข้างหน้าเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ตรงนั้นแหละ ไวจัดเลย
ก็ทุกคนครับเมื่อกี้ก็พวกผมก็ ได้ยินเสียงอะไรกันไม่รู้นะครับผม มันแบบมันเดินใต้ห้างนะ ก็มันเดินนี่เหมือนมันไม่ได้เดินนะมันวิ่งไวมากเลยนะครับผม
วิ่งขึ้นต้นไม้ไวมากเลย
ใช่ครับ
ตกใจจนห้างจะถล่มด้วยซ้ำเนี่ย
เกือบตกเกือบตกห้างนะคน
ใช่นะคือแบบ
คนตักใช่คนตักนี้คว้าไม้เราไม้ไม่ทันไม่งั้นนี่มีตก
เมื่อกี้เนี่ย ใช่
ใช่ครับผมก็สติหลุดเลยนะผมกับพี่จินดานี่สติคือแบบไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวนะครับผม
จินดาก็นอนหลับไปแล้วเนี่ยกลัวจนนอนหลับแล้วเนี่ย
ใช่ครับผม ก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลา
ตีสอง
ตีสองแล้วนะครับผม ก็ ก็เราก็เพลียกันมากเลยนะครับผมเพราะเราก็เดินทางไกลมากเลยนะ
อืมเพีย
ใช่แล้วก็
ครับ
ใช่
ได้ยินเสียงประหลาดนะ
ใช่ครับผม
ไม่รู้ว่า คือถ่ายไม่รู้ว่ากล้องอะจับทันหรือเปล่าแต่ว่าเสียงชัดเจนมาก
เสียงมันหนักแน่นมากใกล้ๆเราเลยแต่เรามองไม่เห็นตัวมันอ่ะ
ใช่ครับ
อืม ก็อย่างที่บอกว่า ห้างเนี่ยมันไม่ได้ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดาใช่
มันมีบางสิ่งบางอย่างเออบางสิ่งบางอย่างอาศัยอยู่บนภูเขานี้นะ
ใช่
ใช่นะ
แต่ว่าผมเราเนี่ยพยายามส่องไฟฉายหาแต่หาไม่เจอ
ใช่นะ
อืม
ไม่รู้เป็นตัวอะไรแต่รู้ว่ามันมีอยู่แน่ๆแหละ
แน่นอน
รู้ว่ามีแน่ๆใช่
แต่ไม่งั้นเนี่ยเราไม่เจออะไรแบบนี้หรอกไวมาก ผมไม่รู้นะว่าลิงลมหรือว่าจะเป็นสัตว์หรือว่าจะอะไรนะแต่ฝีเท้ามันหนักแน่นหนักแบบ
คือ ไม่น่าใช่ลิง พูดผีก็ใช่ป่ะใช่พูดผีป่ะหรือว่าอย่างอื่น
ฉุบฉับฉุบฉับเลย พี่ไม่แน่ใจนะเพราะเราเรามองไม่เห็นตัวมันได้ยินฝีเท้าแบบอยู่ใกล้ห้างเราเนี่ย
อืม
ไวมากเลยอะฉับฉับฉุบฉับ
ก็โอเคครับตอนนี้ก็
เดี๋ยวเราพักผ่อนก่อนไหมมอส
เออ
ครับผมก็
ตอนนี้มอสเองก็เริ่มจะเพลียแล้วนะ
ใช่ครับ
เราจะนอนหลับเปล่าก็ไม่แน่ใจนะถ้าใครได้ยินเสียงอะไรเราต้องช่วยกันปลุกนะ
อืม ใช่เดี๋ยวเรา
ครับผม
ต้องเรียกทันทีนะเพราะไม่งั้นมันจะอันตรายนะถ้าใครหลับ
ช่วยกันเตือน เดี๋ยวช่วยช่วยกันอ่าคุยแบบคือต้องจับช่วยกันตั้งสตินะ
อืม อืมค่อยช่วยกันจับจับหูวางหูวางตากัน เออ
ครับผม ก็ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับผมก็ผมก็ขออนุญาตนอนก่อนนะครับเพราะว่า ผมเดินทางกันมาก็ไกลด้วยนะครับผมก็อ่อนเพลียกันหมดเลยนะครับผม
ใช่
ใช่
ก็โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันตอนเช้าเลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะให้ พี่ๆดูอะไรนะ
อ่าแสงเหนือ
แสงเหนือที่ไหนไม่ใช่วิวหลักล้าน
เออ เรื่องร้านครับผม
ก็ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูให้พี่ๆดูวิวหลักล้านกันนะครับผม
ครับผม
คนตาก็ว่าแสงเหนือโอ้โห
<laughs> ก็โอเคครับเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตนอนก่อนนะครับผม
อืม
ไว้เจอกันตอนเช้าครับผม
เฮ้ย
ได้ยินเสียงปะ
เสียงอะไรวะเนี่ย
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เฮ้ย
นั่นนั่นนั่นมาแล้ว
เฮ้ย
เสียงมันขู่
เฮ้ย
ระวังนะระวังมันกระโดดขึ้นมานะ
เสียว
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงมันเสือเลยนะทุกคน
ใช่
เออ
เสียงอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
มันอยู่ใต้ห้างเราเองด้วย
อืม ทำไงดีเนี่ยนอนไม่หลับแล้วเนี่ย
ไปนะ
เฮ้ย
มามามาตื่นตื่นดิตื่นดิ
เฮ้ย
เสียงชัดมากเลย
อย่าเพิ่งนอนดิอย่าเพิ่งนอนดิ
ไปนึงเลย
ระวัง
ทุกคนได้ยินเสียงปะ
ได้ยินดิ
เสียงชัดมากแล้วทุกคน
เฮ้ยเราเราห้ามตกตื่น เราค่อยฟังฟังฟัง
ใช่ น่าจะเป็น
ชัดเลย
ใช่ไหม
มีมีโยเหรอ
ไม่รู้ว่าเป็นแมวไม่รู้เป็นแมวป่าหรือว่าอะไรทุกคน
ไม่ใช่มีอยู่ อืม
จะทำแมวป้าไหม
เอาไปเราแวะเราเงียบๆนะ
เราฟังเสียงแบบเงียบๆนะ
เอานะ
เฮ้ย เสียงเงียบไปนะ
เสียงมันหายไปไหนวะ
ไปเรา
หรือหรือว่าพวกเราควรยังต้องเงียบวะ
เออเราเงียบๆดีกว่าเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันดีกว่า
เออ เออเรานอนต่างคนต่างนอนดีกว่าใช่
ทุกคน ใช่ตอนนี้เราก็เพลียกันมากนะ
เพียงแค่
ใช่ครับ
ใช่
ไปก็เดี๋ยวเรานอนกันทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าทุกคน
ไปแล้วเข้านอนกัน
ครับผม ก็สวัสดียามเช้านะครับผมก็เป็นยามเช้าที่สดใสนะครับ ก็
โอ้ยแดดออกแดดออกแล้ว
โอ้แดดแรงมากเลยนะครับผม
อืมอยู่บนยอดเขานี่ไม่แน่
อืม นี่พี่ที่เขาสองพี่ก็ นอนเล่นอยู่นะครับ
จะนอนเล่นนอนจริงเลยไม่นอนเล่นหรอก
<laughs>
อืม
นี่นะครับผมแดดก็ออกแล้วนะ
รถแม่งเต็ม
ก็เมื่อคืนนะที่เรา ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะครับผมมันเดินรอบๆห้างเราเลยนะครับผม
เสียงมีหยอนะทุกคน มีหยอเนี่ยมันอยู่ในป่าเล็กนะพวกเนี้ย
ฮะ
มีหยอ
เสียงไม่อยู่ก็คือน่าจะแมวป่ะ
แมวป่าเนี่ยเหรอ
อืม
แต่ไม่น่าจะวิ่งไวขนาดนั้นนะ
แล้วเมื่อคืนน่ะได้ยินเสียง
มีหยอนี่มันน่ากลัวมากเลยกลางคืนมีหยอเนี่ย
มึงก็พูดเล่นเลยตั๊ก
ใจบ่
ไม่ถึงไอตัวที่มันกระโดดไปนู่นน่ะ
อ๋อไอตัวกระโดดนี่ไม่เอ่อ ไอตัวกระโดดนี่เรามันไวมากเลยนะ
ใช่มันคือตัวอะไรไม่รู้มันกระโดดรอบๆห้างเรา
อืม ใช่
แล้วมันก็ปีนต้นไม้เป็นด้วย
ไวมากแล้วพอเรานอนอ่ะแล้วตอนประมาณตีสี่แล้วมัน
อืม
มีเสียงขู่เฉยเลย
ใช่
แล้ว
คือตอนนั้นเราไม่รู้มันเป็นเสียงเสือหรือว่าเสียงมีหยอนะ
แต่
ใช่
น่าจะเป็นเสียงมิยานะครับผม
เสียงแย่ไปด้วย
อืม ก็ ตอนนี้ก็ตื่นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะใช่
ตอนเช้านะก็คุยเล่นกันได้ทุกคน
ครับผม
แต่กลางคืนนี่คือกลัวกันมากเลยนะ
ใช่
ใช่ครับ
ครับผม
เห็นอย่างนี้นะคนตอนเช้านี่คือแบบร่าเริงตอนกลางคืนนี่แบบ
ชิลนะ
นอนผมนี่นอนคุมโปงนะ <laughs> น้องมดก็นอนคุมโปงนะ
ผมอยู่ข้างบนน้องมอสเนี่ยไม่เป็นไรหรอก
แต่ว่าก็
ผ่านไปด้วยดี
เห็นปะ
อืม
ถือว่าได้มาชมบรรยากาศธรรมชาติทุกคน
เนี่ยลองแพนกล้องไปให้พี่ๆคนดูดิ
ช่วงเช้าใช่ครับผม ลองดูอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแผนกล้องให้พี่ๆครับผม
เอฟ ซี ดูนะฮะ
ผมเปิดกล้องห่างดีกว่ามั้ง
นี่นะ
โหย้อนแสงขนาดนี้มันจะเอายังไง
ไม่เหรอ
เดี๋ยวเราเปิดกล้องหลัง
เดี๋ยวเราจะเปิดกล้องหลังเปิดกล้องหลัง
เดี๋ยวผมจะเปิดกล้องหลังให้พี่ๆได้ดูนะครับผม
เออกล้องหลังดีกว่า
ครับผม
แล้วตอนนี้ เรามีอะไรอยู่ดูเราเราเรา
ก็เมื่อกี้ผมก็ได้ให้พี่ๆดูวิวกันแล้วนะครับผมก็ อยู่นี้ผมขอบอกนะครับผมเกินล้านเลยนะครับ
เกินแล้วนะเพิ่มมายี่สิบบาท
เกินล้านนะ
<laughs> ใช่ครับผม <laughs> ก็โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะ
<coughs> นั่งชมวิวกันก่อน
นั่งชมวิวกันก่อนนะครับผมก็
ครับผม
บรรยากาศนี่คือแบบดีมากนะครับผมก็
ครับ
แดดนี่คือแบบ อุ่นๆร้อนๆนะครับ
อุ่นๆร้อนๆอุ่นร้อน อุ่นๆแสงแดดยามอุ่นเอ้ยแสงแดดเอ้ยแสงแดดยามเช้าอุ่น
ยามเช้า ครับผม
อ๋อจะไม่แล้ว
ก็โอเค เดี๋ยวเราจะอ่านั่งพักอ่าก็นอนพักชมวิวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะต้องเก็บของกลับบ้านกันก่อนนะครับ
ๆใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็จะต้องเดินลงเขาไว้อีกนะครับผม
ทุกคน
ใช่
ครับผม
ก็โอเคครับเดี๋ยวเราก็ ขอ
ชมวิวกันก่อนครับ
<coughs> ชมวิวกันก่อนนะครับผม
ตกใจมากเลยเมื่อกี้เกือบตกห้างเนี่ย เป็นเพลงบอกว่าไม่น่าลีลากันเลย
แน่จะตัน
ว่าที่อ่ะประเดี๋ยว
อุ๊ย
มีเจ้าแน่ ไม่เหนื่อยเดี๋ยวไม่อยู่แล้วเดี๋ยวเฮียอย่าจะรวยนะ
แกะตัก มันไม่ยอมแล้วสักเฮ้ย
แต่ตอนนี้ก็อย่าอย่าอย่าสารวัตถุมาตีเดี๋ยว
อืมสวัสดีคุทุคุทุวาคุ
เดี๋ยว อย่าให้อย่าให้เผื่อโชว์เลย
<laughs> เดินดู
คนลุกจะบอกว่าคนลุกใช่ไหม
ใช่ ถามด้วยนะ อ๋อตอนไม่เตะเชี่ยมันเลย เตะ เมื่อกี้แกเราท่ากี่กิโล จริงนะ อยู่มั้ง ตัวทีละตีนอกตีอะไร อืม ตัวว่าแบบ ถ้าคุยทีเรากันไปช่วยเออคุยกันไปอยู่
ไม่เคยก็ไม่เคยหรอก เยอะเลยอ่ะ
เพลงบอกว่า
会就不就来回。
จินดา
โอ้โห
จินดา
อืม
ส่งไม้มาให้หน่อยดิ
เออเอาไม้ไปเลยนะ
หมายคืออะไร
นั่นน่ะไม้เท่านั้นน่ะ
ใช่เหรอฉันจริงใช่เหรอ
ถึงเปล่าโยนมาถึงเปล่า ถึงไหม
ถึงมั้ง
ไม่ใช่โยนมาเลยเออได้ส่งส่งมา
เออต่อกัน
ส่งมาก่อนส่งมาก่อนไอ้ตั๊กรับมา
รับไปแล้ว
ตั๊ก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 
ไปเลย
ตั๊ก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 
ไปเลย
อยู่คุย
ส่งมาเนี่ยส่งมาเนี่ย
เดี๋ยวเขาไปแล้วมาเถอะ
เฮ้ยดูใครแตกเลยไม่รู้เลย
เฮ้ย อาพี่ตันนี่หอมมาก
นี่จินดาวางยาผมแล้ว ตกตายเลย
เออเมื่อกี้เอาว่าอะไรกี่กี่อะไรแล้วนะ ต้องเชื่อก่อนคนสุดท้ายเลยทุกคนดู
ครับคนคนสุดท้ายเราหล่ออยู่ที่สุด
แต่เรากล่าวว่าเราจะทิ้งเพื่อทีไว้อยู่บนยอดบนห้างแล้วเราจะกลับมาละ
ต่อไปนี้จะไม่พามาดูวิวหลักล้านแล้วนะ
เราไปเล่นเดี๋ยว ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงกว่าเก้าโมงคนเดี๋ยวเราก็จะขอตัวเดินทางกลับนะ ก็โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝาก คนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามให้ทั้งสี่คนเลยนะก็สำหรับคลิปนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนครับทุกคน
ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ลงมาจากห้างแล้วนะครับผมก็เราก็ได้ เราก็กำลังเตรียมตัวจะกลับบ้านกันนะครับผมเราก็ได้เก็บข้าวของกันเสร็จแล้วนะครับผม
ใช่
ก็ เราก็มามาดูวิวหลักล้านนะครับผม
ครับ ตอนนี้เหลือยี่สิบบาทนะเพราะ
ผมบวก ใช่ครับผม
เออเมฆบังนี่
ใช่ครับผม ก็ตอนนี้เราก็เตรียมเตรียมตัวที่จะเดินทางแล้วนะ
อืม
ใช่
ครับผม
พี่ตอนนี้ก็เดินเอ่อไปรอข้างล่างก่อนนะทุกคน
ใช่ครับ
ก็เราต้องเดินทางกันอีกไกลทุกคนแดด
กว่าจะถึงนี่ก็เที่ยงนะครับ
ใช่แดดเริ่มจ้าแล้วนะ
ครับผม
เดี๋ยวพวกผมจะต้องรีบเดินทางกันกลับนะ
ครับผมก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปผมคลิปแรกก็ขอ ขอคนละหนึ่งไลค์
ขอคน
หนึ่งแชร์นะครับผม
หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามให้เราทั้งสี่คนด้วยนะครับผม
ครับ
ก็ถ้าพร้อมแล้วก็
กลับนะครับ
ลุยกลับบ้านกันคร
ครับ
พร้อมแล้วก็
ับ
ผม
กลับนะครับ ไม่งั้นเขาก็ไปต่อ
บ๊ายบายครับ